ที่เซลเฮิร์สพาร์คครับยังคงเป็นเกมยากเสมอครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ยืนยันนะครับว่า บุกไปเยือนพาเลซทีไรนั้น หนักหน่วงทุกที เป็นเกมที่เต็มไปด้วยความผิดพลาดครับ เป็นเกมที่ มีในแง่ลบเต็มไปหมดเลยสำหรับลิเวอร์พูลครับแล้วก็รวมถึงผลลัพธ์ที่มันออกมา ก่อนหน้านี้เนี่ย นาทีบาปนาทีบุญอยู่ฝั่งของลิเวอร์พูลหมดเลยครับแต่นี่เป็นหนึ่งครั้งที่สุดท้ายแล้วก็ต้องโดนกันบ้าง เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับในเกมที่คริสตัลพาเลซนั้นเฉือนเอาชนะลิเวอร์พูลได้2-1อ่ะมาเดี๋ยวค่อยๆไล่เลี่ยงกันไปนะครับ เห็นจากรายชื่อนะครับออกมาก็น่าสนใจแล้วครับเพราะว่ากราเฟนแบร์กโซโบแมคคาลิสเตอร์รวมถึงโฟเลนเวสต์ลงสนามพร้อมกันครับ มันก็บ่งบอกเลยครับว่าอาร์เน สล็อตนั้นพยายามจะ หา กลยุทธ์หรือวิธีการครับที่มันตอบโจทย์นะฮะ รวมถึงแดนหน้าเนี่ยเราก็ได้เห็นอเล็กซานเดอร์ อิซักครับลงในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลเป็นตัวจริงครั้งแรก เคียงข้างด้วยโมซาลาห์ ซึ่งบทบาทของเวียสอย่างที่เห็นแหละครับ ขยับออกไปทางด้านริมเส้นด้านซ้ายซะเยอะหน่อยนะครับในแผนผังนะฮะเพื่อแทนที่ของดิกักโป แต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเปิดเกมมาหรือลงสนามเล่นกันจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ของเวียสไม่ได้ปักหลักอยู่ทางด้านซ้ายครับ แต่ก็จะขยับเข้ามาครับ ได้รับอิสระอยู่พอสมควรนะฮะบางช่วงบางตอนเนี่ยโผล่ไปทางด้านขวาด้วยซ้ำไปนะฮะ นั่นหมายความว่า สมดุลหรือแนวความคิดที่อาร์เน สล็อตคิดไว้นะครับเพราะเอาเข้าจริงอ่ะเวียสเคยทำได้ดีเลยแหละครับ เผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่สร้างชื่อให้กับเขานะครับในการเล่นตัวรุกทางด้านกราบซ้ายแล้วก็ตัดเข้ามาเล่นข้างใน ยืนตรงกลางหรือมีอิสระในการเล่นเกมรุกอะไรก็ว่าไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเขาว่าในเกมนี้เนี่ย มันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันยังมีความ เก้ๆกังๆอยู่พอสมควรนะครับยังมีความสับสนในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของ ใครเล่นใครเข้าใครออกมันก็เลยดูมึนๆดูแบบติดๆขัดๆตลอดเวลาไอ้เรื่องของไอเดียความสร้างสรรค์เนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ย ได้รับการพิสูจน์มาอยู่แล้วล่ะครับทั้งโซโบทั้ง เวียสเองก็ตามแต่หรือแม้กระทั่งคู่มิดฟิลด์ที่อยู่ต่ำลงมาแมคคาลิสเตอร์กราเฟนแบกเพียงแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันออกมามันไม่ได้สร้างความ ลำบากใจอะไรมากนักให้กับคริสตัลพาเลซ ซึ่ง ถ้ามันบวกกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือพาเลซได้ประตูขึ้นนำเร็วมากจากลูกเตะมุมครั้งแรกด้วยซ้ำไป แล้วก็เป็นอิสมาอิลาซาร์ที่เก็บตกตรงนั้นครับ จังหวะการโหม่งเคลียร์ของกราเฟนแบก อาจจะ ต้องถูกพูดถึงในเชิงตำหนินิดนึงนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันเกิดขึ้นครับแล้วมันเกิดขึ้นเร็ว นั่นหมายความว่าวิธีการของพาเลสเนี่ย มันเข้าร่องเลยครับ ได้ประตูขึ้นนำเร็วนะฮะสามารถเล่นตามแผนที่วางกันเอาไว้ได้ซึ่งบทบาทที่ผ่านมาหรือผลงานที่ผ่านมา ในยุคของกลาสเนอร์เนี่ยเราก็เห็นครับว่า พาเลสนั้นโดดเด่นมากๆครับในเชิงของการเหนียวแน่นมีวินัยในเกมรับสูงมากการยืนตำแหน่งช่องไฟ ปิดแน่นหมด แล้วก็ใช้จังหวะในการโจมตีสวนกลับขึ้นไป ซึ่งก็จะมี3ประสานอยู่แดนบนนั่นแหละครับ มาเตต้า เป็นตัวเป้าในยุคใหม่ ที่แบบผมรู้สึกว่าครบเครื่องคนหนึ่งเลยครับของพรีเมียร์ลีก รูปร่างดีแรงปะทะดีแข็งแกร่งเก็บบอลได้มี speed ต้น speed ยาว ทักษะการเอาตัวรอดยอดเยี่ยมในเมื่อคุณมีกองหน้าตัวเป้าที่ครบเครื่องแบบนี้ตัวรุกอีก2ฝั่ง จะมีอิสระทันทีครับทั้งอิสมาอิลาซา รวมถึงอีกฝั่งก็คือนักเตะใหม่อย่างเยเรมี่ปิโน่ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานี่เอง สวนกลับมาแต่ละครั้ง เราก็เห็นแล้วครับว่าช่องว่างมันเยอะเหลือเกิน คือพูดอย่างตรงไปตรงมาผมเชื่อว่าทุกคนก็คิดเหมือนกันครับ ถ้าผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลในเกมนี้ไม่ใช่อลิสันเบเกอร์ บางทีนะครับ สกอร์ในครึ่งแรกมันอาจจะมากกว่า1ประตูไปแล้ว เผลอๆเนี่ยอาจจะ2 3 4ด้วยซ้ำไป เพราะอาลีมีจังหวะ big save เนี่ยจังๆเนี่ยเอาเฉพาะครึ่งแรกก็ 2-3 ครั้งแล้วครับมันบ่งบอกครับว่ากลยุทธ์วิธีการของพาเลสที่นำมาใช้ในเกมนี้ มัน work ครับ แล้วมันทุกอย่างมันเข้ากับสถานการณ์ และด้วยคุณภาพด้วยวิธีการซ้อมที่ทำมาอย่างเชี่ยวชาญมันเลยทำให้ทุกอย่างมันดูเหนือกว่าต่อให้โอกาสการครองบอลเปอร์เซ็นต์การครองบอลอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ มันไม่ใช่เครื่องมือที่จะเอามาตัดสินชี้วัดอะไรได้ในภาพใหญ่ๆนะ มันมองไปที่กลยุทธ์มากกว่าซึ่งพาเลสเข้าร่องเหลือเกินครับ ผิดกับลิเวอร์พูลครับที่อย่างที่บอก เอาแค่ พื้นที่ตรงกลางที่มันดูสับสนนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามเอาใจช่วยหรือพยายามจะ ให้กำลังใจและยังเชื่อมั่นอยู่เสมอครับเวียสนั้นจะประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลแน่ๆ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันผ่านมาถึงตรงเนี้ย6เกมแรกผ่านไปเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงขั้นในจุดที่คาดหวังเอาไว้ ซึ่งนั้นนี่เป็นหนึ่งนัดครับ ที่ดูเหมือนว่าชลอตพยายามจะหาที่ลงนะครับ พยายามจะหาที่ลงให้กับเวียสถึงขั้นว่าต้องยอมเอาถอดโคดี้กักโปออกไป แล้วก็ให้เวียสนั้นประจำการตรงนั้นแต่สุดท้ายมันก็ไม่ work ครับครึ่งหลังเอากลับมาอีกรอบนึงครับนั่นคือการถอดเอาคอนเนอร์แบรดลีย์ออกไปซึ่งเกมนี้ในครึ่งแรกเนี่ยเราต้องยอมรับว่า เป็นวันที่ไม่ดีเลยครับของแบรดลีย์เป็นวันที่ มันดูผิดพลาดไปหมด จับบอลจ่ายบอล เล่นกับพื้นที่ขึ้นลงการตัดสินใจมันดูผิดพลาดไปหมดครับไม่ได้แปลกใจที่แบรดลีย์นั้นโดนถอดออก แล้วก็ใช้โซโบมายืนแบ็คขวา กักโปไปยืนทางด้านซ้ายเหมือนเดิมเวียสขยับเข้ามาตรงกลาง นะ เพื่อจะเดินเครื่องกันอะไรก็ว่ากันไปแต่มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าเห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดแจ้งขนาดนั้นว่าแก้เกมแล้วมันดีขึ้น เป็นวันที่ทำอะไรก็ดูติดขัดไปหมดอย่างที่บอกแหละครับจนแบบค่อยๆทยอยลงมาครับ เราได้เห็นเคอร์ติสโจนลงมานะฮะ เราได้เห็นเฟเดริโกเคียซ่าลงมา ค่อยมีชีวิตชีวาขึ้นหน่อย ช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยสล็อตแบบ เดิมพันเลยครับ แดนบนเท่ากับว่าคุณมี4คนเลยนะฮะ ซาร่าอิซักเคียซ่าคักโป แล้วก็ตรงกลางก็เหลือเพียงแค่กราฟเฟนแบกกับเคอร์ติสโจนโดยมีโซโบนะครับ ที่ยืนอยู่ทางด้านแบ็คขวาแล้วก็จะเติมขึ้นมา คอยช่วยเหลือแบ่งเบาภาระในแดนกลาง ก็ดีขึ้นครับถามว่าดีขึ้นไหมมันดีขึ้นจากครึ่งแรกแน่ๆคือครึ่งแรกนี่คือแบบโอ้โหจิ้มตรงไหนก็โอยจิ้มตรงไหนก็เจ็บหนักหน่วงมากแต่ครึ่งหลังอ่ะพอปรับแล้วอ่ะมันก็ยังเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นแหละ มีหลายๆครั้งที่ได้สร้างความหวาดเสียวได้ทำให้ดีนเฮนเดอร์สันได้ออกแรงบ้าง นะฮะลูกแปรหนึ่งๆของ ฟลอเรนเวียสนะฮะหรือลูกจังหวะยิงแบบของอิซักที่มันแบบแหม่เฉียดเสานิดเดียวนะครับหรือลูกยิงไกลอีก 2-3 ครั้งจากนอกกรอบมันก็เสียวไปเสียวมาแม้กระทั่งเฟโรเคียซ่าก็ยังมีแบบโอ้โหทำไมมัน หลุดไปนิดเดียวแบบนั้นแต่มันก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ จนกระทั่งมาทำได้สำเร็จนั่นแหละครับนาทีที่ 86 สุดท้ายก็ยังเป็น เฟเด้ คนดีคนเดิมครับในบทบาทของการเป็น super sub ซีซั่นนี้เนี่ยความ กระตือรือร้นนะโอกาสและผลลัพธ์ที่มันออกมาจากเคียซ่าเนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งในจุดที่หลายคนนั้นติ๊กถูกได้เลยครับว่า เรามีความหวังอะเวลาตื้อๆตันๆแล้วส่งเคียซ่าลงมาเนี่ยมันมีโอกาส และหลายครั้งมันก็เกิดขึ้น ซีซั่นนี้เราก็เห็นแล้วครับนับรวมประตูนี้ด้วยเนี่ย6เกมแรกในพรีเมียร์ลีกยิง2ประตู2แอสซิสต์ สำหรับเฟเดริโกเคียซ่า ในบทบาทของการเป็นตัวสำรองที่มันลงมาหลายๆคนก็รู้สึกแหมน่าจะให้โอกาสกันเลยมากกว่านี้หน่อยนะฮะ แต่เราก็พอเข้าใจแหละครับว่าการตัดสินใจของสล็อตบางทีการมีไพ่เด็ดอยู่ในมือไว้ข้างสนาม ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสม อาจจะเป็นอีกท่าไม้ตายที่เราอาจจะได้เห็นครับอาจจะได้เห็นวิธีการแบบนี้ ไปอีกพอสมควรกับบทบาทของเคียซ่าในฐานะของการเป็น super sub ลงมาแล้ว สร้างโอกาสได้มีความหวังได้แต่พอตีเสมอแล้วก็พยายามเร่งเครื่องนะครับ ซึ่งถูกต้องแล้วนะครับถูกต้องแล้วยังไงก็ต้องแบบเดินเครื่องเข้าใส่ ลิเวอร์พูลมันต้องเป็นแบบนี้ถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่ามันต้องมีวันแบบนี้ครับมันต้องมีวันที่ ต่อให้คุณพยายามเต็มที่แล้ว ต่อให้คุณพยายามแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดแล้วจากครึ่งแรกมาครึ่งหลังมันดีขึ้นจริงๆแล้วและต่อให้คุณเฮ้ยมาแล้วว่ะตีเสมอได้แล้วในช่วงท้ายมาอีกแล้วลิเวอร์พูลมันต้องแบบนี้แต่มันก็ต้องมีวันที่ไม่ว่าคุณจะใส่ไปเกิน 100% มากขนาดไหน ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ตามมาด้วยครับ มันไม่ได้ เป็นบัญญัติไตรยางศ์เนาะว่า คุณพยายามเท่านี้คุณจะได้ผลลัพธ์ที่มันถูกต้อง มันคาดการณ์แบบนั้นอาจจะลำบากหน่อย ซึ่ง ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับของคริสตัลพาเลซพวกเขาสมควรได้ ชัยชนะที่มันเกิดขึ้น จากประตูชัยที่ถ้าใครจะบอกโอ้โหมันเลยช่วงทดเจ็บไปแล้วครับพี่อะไรเงี้ย ก็เข้าใจได้ครับ แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าว่ากันตามกฎเลยนะครับต่อให้คุณชูป้ายมา6นาที ไม่ได้หมายความว่าทดเวลาบาดเจ็บ6นาที แต่ต้องใช้คำว่าทดเวลาบาดเจ็บอย่างน้อย6นาทีครับ เพราะในระหว่างนั้นช่วงทดเจ็บเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์อีกมากมายเกิดขึ้นครับซึ่งผู้ตัดสินสามารถจะเพิ่มเติม ในช่วงเวลาทดเจ็บขึ้นไปได้ ตามความเหมาะสมนะ อาจจะ มีจุดที่หลายอย่างที่น่าเสียดายนะเช่นนั่นแหละครับ ลูกเตะมุมที่พาเลสได้ ดูจากภาพช้า หลายต่อหลายครั้ง มันก็เป็นนักเตะของพาเลสที่ทำออกเอง หรือจังหวะ สุดท้ายที่เสียประตูชัยให้กับเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ก็มาจากการเตะสกัดที่รู้สึกว่าแบบ มิลอช คาเคช ควรทำดีๆกว่านี้ไหมจะหมุนตัวสกัดด้วยเท้าซ้ายทำไมใช่ไหมฮะ ก็หวดขวาไปเลยสินะมันหยิบจับมาพูดได้หมดแหละครับ แต่สุดท้ายแล้วในเสี้ยววินาทีตรงนั้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าเคอร์เคช อาจจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่าแบบนี้มันดีที่สุดแต่เพียงแต่ว่าผลลัพธ์มันไม่ได้มาเป็นแบบนั้นครับ สกัดเท้าซ้ายออกข้างกลายเป็นโอกาส ในการทุ่มไกลของพาเลสและมันก็ส่งผลมาถึงประตูชัยของเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย เป็นความพ่ายแพ้นัดแรกของซีซั่นนี้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ทำให้พาเลสนั้นยังคงยืนยงไม่แพ้ใครในฤดูกาลใหม่6เกมแรกชนะ3เสมอ3และถ้ารวมนะฮะจากปลายซีซั่นที่ผ่านมานี่คือเกมที่18แล้วครับ ที่ คริสตัลพาเลสของกลาสเนอร์ยังไม่แพ้ใครในเกมพรีเมียร์ลีก มันก็บ่งบอกถึงคุณภาพบ่งบอกถึง ความสำเร็จที่กลาสเนอร์ทำให้กับคริสตัลพาเลสนะ แต่ในทางกลับกัน มันก็เห็นเช่นเดียวกันใช่ไหมฮะ หลายๆครั้งนะฮะที่เราจับต้องหรือเห็นจุดที่มันผิดพลาด ซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าถามผมเนี่ย ไม่ใช่นัดแรกนะครับ ที่เราเห็นแบบข้อผิดพลาดเหล่านี้จ่ายระยะสั้นระยะไกล ลูกที่มันแบบง่ายๆนะ ออกบอลจากที่เคยทำได้ให้แล้วไปรับไปรองนู่นนี่นั่นมันดูผิดจังหวะไปหมด แต่ถ้าเรามองด้วยความเป็นธรรมเปิดซีซั่นนี้มาเนี่ยไอ้5เกมแรกที่ชนะรวดเนี่ย มันก็มีไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละครับเพียงแต่ว่าผลลัพธ์มันมา ได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมนาทีบาปมาอีกแล้วครับ แต่จนมาถึงเกมนี้ ที่กลับกลายเป็นฝั่งตรงข้ามที่ได้เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ไม่ได้บ่งบอกถึงวิธีการอย่างแท้จริงเพราะถ้าถามผมใน6เกมแรกลิเวอร์พูลยังไม่ได้ถึงขั้น top form ขนาดนั้นครับซึ่งถ้ามองในเชิงบวกจริงๆนะมันก็ยังดีครับที่มันเกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาล ปรับจูนปรุงแต่งกันไป ในผลลัพธ์ที่เฮ้ย ไปวัดไปวาได้นะ6เกมแรกชนะ5แพ้1ก็ยัง นั่งแท่นเป็นจ่าฝูงอยู่ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในสัปดาห์ต่อไปมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะว่าอาร์เซนอลนั้นโอ้โหทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงครับบุกไปเอาชนะนิวคาสเซิลในช่วงทดเจ็บเหมือนกัน เท่ากับว่าช่องว่างเหลือแค่2คะแนน แล้วสัปดาห์หน้าครับ อาร์เซนอลลงเล่นก่อนด้วย เจอกับเวสต์แฮม ถ้าพวกเขาชนะเวสต์แฮมแซงขึ้นจ่าฝูง ลิเวอร์พูลเล่นทีหลังครับออกไปเยือนเชลซี แต่ภาพรวมทั้งหมดผมก็ยังรู้สึกว่า มันก็ยังดีแล้ววะที่ได้เห็นปัญหา อะไรต่างๆนานาที่มันยังไม่ลงตัวยังไม่ลงล็อกในช่วงต้นฤดูกาลกับผลลัพธ์ที่ มันพอพึงพอใจได้จากนี้ต่างหากครับที่มันต้อง ซื่อสัตย์กับตัวเองครับว่า เรายังไม่ได้ top form ขนาดนั้นนะ ไอ้5เกมแรกเนี่ย มันเป็นเรื่องของผลลัพธ์ที่มันทำได้ครับแต่ในเรื่องของวิธีการยังมีอีกหลายจุดมากครับซึ่งผมก็มั่นใจครับว่าอาร์เน สล็อตก็รู้ครับ แต่มันต้องปรับเปลี่ยนปรับจูนเรื่อยๆครับ แน่นอนครับการได้ผู้เล่นชุดใหม่มาแบบ ครึ่งทีมแบบนี้นะ มันต้องใช้เวลา ยังไงก็ต้องใช้เวลาอเล็กซานเดอร์อิซักครึ่งแรกก็ดูเงียบครึ่งหลังอ่ะพอ มีแบบเห็นสัญญาณบ้างนะครับ ก็ยังต้องใช้เวลาโฟเรนเวียสเช่นกันครับก็ยังต้องใช้เวลา แม้กระทั่งเคอร์เคช ฟริมปงเองก็ตามนะครับที่ลงมาในช่วงท้าย ก็ ไม่ได้ถึงขั้นว่าสอบผ่านอะไรขนาดนั้น ทุกอย่างต้องให้เวลาในการปรับจูนครับ สิ่งสำคัญก็คือ สภาพจิตใจครับ หลังจบเกมเนี่ยเฟอร์จิล ฟันไดในฐานะของการเป็นกัปตันทีมก็ยอมรับเขาว่า ย่ำแย่มากครับ เป็นวันที่น่าผิดหวังสุดๆทุกอย่างมันผิดพลาดไปหมด เละเทะไปหมดเขาชื่นชมอาลีเนี่ยถ้าไม่มีผู้รักษาประตูระดับโลกอยู่ในทีมเนี่ยโดนมากกว่านี้แล้วนะแต่สุดท้ายแล้วครับทุกคนต้องจัดการกับมันให้ได้ แต่ละคนจะมีวิธีการจัดการในรูปแบบของตัวเองแต่ในฐานะทีม เราต้องร่วมมือ รับมือกับความผิดหวังแบบนี้ไปด้วยกัน อีกหนึ่งคำที่ฟันไดย้ำก็คือสงบจิตสงบใจครับ อยู่กับมันให้ได้ รับมือกับมันให้ได้ แล้วทำให้มันดีขึ้น อย่างที่เราเคยทำได้ลิเวอร์พูลเคยเล่นดีกว่านี้ครับ ซีซั่นที่ผ่านมาเคยเล่นดีกว่านี้เยอะมากนะครับ เพียงแต่ว่าจุดเริ่มต้นมันยังไปไม่ถึงตรงนั้นซึ่งฟันไดก็มั่นใจครับว่า จะทำได้ที่เหลือก็แค่ รอลุ้นกันไปครับ นัดต่อนัด สัปดาห์หน้าออกไปเยือนเชลซีก็ มาเอาเรื่องอยู่พอสมควร แม้ว่าเชลซีนัดล่าสุดจะแพ้ต่อไบรตันคาบ้านก็ตามครับแต่มันก็เกิดขึ้นได้แหละครับจบแล้วจบไปนัดใหม่เดินเข้ามาก็ลุยกันต่อ ที่สำคัญก็อย่างที่ฟันได้บอกแหละครับ รับมือกับมัน แล้วพยายามแก้ไขให้ได้ ซึ่งได้มากน้อยดีแค่ไหน ตัวพวกเขานั่นแหละครับจะเป็นเครื่องมือพิสูจน์ที่ดีที่สุดมากกว่าพวกเราในนามการเป็นแฟนบอล เห็นอะไรบ้างนะฮะในเกมนัดนี้นะครับที่แพ้ต่อพาเลสลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับถือว่าเป็นพื้นที่เอามา จะบอกว่าเฮ้ยเป็นศาลาคนเศร้าอะไรก็ได้แล้วแต่ <laughs> นะครับเอามาช่วยกันปลอบประโลมกันช่วยกันผลักดันกันต่อไปนะครับเพราะสุดท้ายมันยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ แล้วเดี๋ยวตามอ่านเม้นท์ทุกเม้นต์เหมือนเดิมกดถูกใจให้ทุกเม้นต์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ